ใบนี้นะคะ 12.4 นิ้วนะคะ 12 นิ้วนะคะ 12 นิ้วรุ่นนี้เป็นจอร์เจียนะคะ เป็นสี sand นะคะ สีน้ำตาลอ่อนอมเทานั่นเองนะ สายเป็นสีนะคะ เป็นสีน้ำตาลอมเทาเห็นไหม เป็นสีใหม่นะคะนะ หนังก็เป็นหนังรุ่นใหม่นั่นเองนะจ๊ะรุ่นนี้นะ สีน้ำตาลอมเทาหรือสี sand นะคะนะ มีสายยาวไหม เดี๋ยวก่อนดูก่อนมีไหม รุ่นนี้มีสายยาวนะลูกนะ รุ่นนี้มีสายยาวนะคะ รุ่นนี้มีสายยาวนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้เลยนะ รุ่นนี้จะ 12 นิ้วนะ ขนาดกำลังพอดีนะ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะนะ เอกสารครบนะคะ เป็นแบบนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นจอร์เจียนะคะ รุ่นจอร์เจียนะ ทรงจะเป็นแบบนี้นะคะนะ ทรงจะเป็นแบบนี้ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปสำหรับคนที่ชอบใบกลางๆเนาะ อ่ะ อันนี้เป็น care card นะจ๊ะ อันนี้คือซองใส่ care card นะลูกนะ อันนี้คือ gift receipt นะคะ มีรายละเอียดของสินค้าอยู่ในนี้นะ CW 422 นะคะ CW 422 นะคะ รหัสรุ่นตรงกันนะคะนะ ใบเสร็จนะคะ แทนใบเสร็จนะ ไม่ใช่ gift receipt นะ ใบแทนใบเสร็จที่แสดงว่าสินค้านี้เป็นของจริงนะคะนะ ข้างในข้างหลังข้างหน้านะ จะมีลายน้ำของโค้ดนะคะ ออกจากบริษัทนะจ๊ะลูก รุ่นนี้ 12 นิ้วนะคะสำหรับคนที่ ชอบกระเป๋าใบไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนะ รุ่นนี้คือสวยมากนะคะ อะไรเป็นอะไรเงินนั่นเองนะจ๊ะ อะไรเป็นอะไรเงินนั่นเองนะ